งานนี้ยอมไม่ได้ ส.ลูกยางเวียดนาม เตรียมยื่นฟ้อง FIVB ปกป้องศักดิ์ศรีทีมหญิง U ยี่สิบเอ็ด จากกรณีที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลหญิงโลกเมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ตัดสินใจปรับผลการแข่งขันของนักวอลเลย์หญิงเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซีย โดย FIVB ได้ทำการตรวจเพศผู้เล่นของเวียดนามสองรายประกอบด้วยดังที่ฮองและเหงียนฟองกวิ่งก่อนที่จะออกมาตัดสิทธินักกีฬาพร้อมทั้งปรับให้ทุกเกมที่นักกีฬารายดังกล่าวลงเล่นให้มีผลการแข่งขันเป็นแพ้ทันที ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียน วี เอฟ วี ออกแถลงการตอบโต้และเตรียมยื่นเรื่องฟ้องร้องสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB โดยชี้ว่าการขอเอกสารเพิ่มเติมหรือการตรวจเพศนั้นไม่มีในเงื่อนไขที่กำหนดไว้มาก่อน เราปฏิบัติตามกฎระเบียบของ FIVB ทุกอย่างในขั้นตอนการลงทะเบียนนักกีฬาและได้ส่งประวัตินักกีฬาอย่างครบถ้วนให้กับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก่อนที่พวกเขาจะอนุญาตให้นักกีฬาลงแข่งขัน ทางสหพันธ์จะทำเรื่องร้องเรียนและปกป้องสิทธิของนักกีฬารวมถึงชื่อเสียงของวอลเลย์บอลเวียดนาม เราหวังว่าประชาชนและแฟนลูกยางจะได้รับข้อมูลที่เป็นกลาง วีฟุยแถลงการใด จากบทลงโทษดังกล่าวทำให้ทีมชาติเวียดนามที่ก่อนหน้านี้ได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีจะต้องถูกปรับเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม A และทำให้ต้องหล่นเปล่นในรอบจัดอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แทน